เขาก็เลยตั้งคำถามกลับไปยังประเทศเขาเนี่ยนะฮะว่าเฮ้ยแล้วทำไมประเทศของเขาเนี่ยมันไม่มีการเยียวยาอะไรเลยหรืออย่างล่าสุดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
Facebook ของคนเขมรลองขึ้นให้ดูสักนิดหนึ่งเขาตั้งข้อสังเกตเนี่ยนะฮะเป็นชาวกัมพูชา
ค่ะ
แชร์ข้อความข่าวเมืองไทย
อืม
โดยเฉพาะข่าวที่ว่าครม.ไทยเนี่ยเคาะงบเยียวยา
ค่ะ
ผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะฮะจากทางด้านของชายแดนคนเสียชีวิตเนี่ยได้เงินนับ10ล้านบาทแล้วทหาร10ล้านประชาชน8ล้านเขาก็เลยตั้งคำถามเนี่ยนะฮะว่าประเทศไทยเนี่ยปล่อยค่าตอบแทนสำหรับทหารและประชาชนสำหรับทหารถ้าตายหรือพิการรับ10ล้านประชาชนเสียชีวิตหรือพิการรับ8ล้านทั้งหมดนี้เกี่ยวกับเงินรัฐบาลแล้วเราล่ะคือเหมือนเขมรก็ตั้งคำถามเอ้าแล้วประเทศเราล่ะตอนนี้จะเป็นยังไงเนี่ยนะฮะขณะที่เอาจริงคุณผู้ชมฮะ เมื่อคนเขมรตั้งคำถามถึงฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตว่าของไทยดูแลดีมากแล้วเขมรดูแลดีไหมล่าสุด Facebook มังกรซ่อนตัวลงหลักฐานเอาไว้ว่ากัมพูชาเองเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าถูกถล่มยับใช่ไหม
ใช่ค่ะเขา
นี่
ถ่ายลงโซเชียลของเขาอัดคลิปเลยนะคะว่าฐานของทางฝั่งกัมพูชาถูกไทยถล่มเนี่ยแหละค่ะเป็นการไลฟ์สดผ่านทางโซเชียลของเขา
ធ្វើ ថៃ មកបាញ់ តែអស់ តិច ទៀតម៉ូតូ 4 គ្រឿងណា
แล้วจะขอเงินบริจาค
នេះ 3គ្រឿង ម៉ូតូ កងកម្លាំង ខ្ញុំ
อืม
เพื่อจะซื้อรถใหม่
កេះ4 គ្រឿងអានេះ023
ทำเหมือน เขาดูข่าวบ้านเราอยู่ป่ะเนี่ยช่วงนี้เนี่ยฮะ
16វែវអស់4គ្រឿង
ท่าน
បងប្អូនមានចិត្តសប្បុរសជួយឧបត្ថម្ភម៉ូតូឲ្យកងកម្លាំងខ្ញុំមានគ្រឿងមកអត់មានម៉ូតូជិះឡើងភ្នំទេបាទសូមអរគុណបាទអូនហើយ កន្លែង
นี่ฮะ เขากำลังบอกว่าฐานอาบาลงให้หมดสิครับทีมงานให้ดูภาพด้านล่างสักนิดขอบคุณ
ខ្ញុំ នៅ
Facebook คุณมังกรซ่อนแก้วด้วยแล้วขึ้นข้อความของเขมรเมื่อสักครู่นี้
ទី ម៉ូតូ 4គ្រឿង
ที่เขากำลังบอกว่าทหารไทยตายได้รับเงินเยียวยา
3 គ្រឿងម៉ូតូ កងកម្លាំង ខ្ញុំ កេះ 4គ្រឿង នេះ 023
คนไทยเจ็บตายได้รับเงินเยียวยาแล้วบ้านเราล่ะก็คือกำลังถามว่าในส่วนของกัมพูชาจะได้รับอะไรบ้างมันก็เป็นการสะท้อนนะฮะว่าแสดงว่าทางฝั่งเขาณวันนี้
6 វែវអស់
กำลังมีปัญหาเกิดขึ้นใช่ไหมขอเป็นข้อความของเขาที่เขาโพสต์นะฮะทางขวามือเนี่ย เพราะว่าวันนี้หลังจากที่มีเรื่องราวทั้งหมดถูกเผยแพร่
ค่ะ
แสดงว่าคนกัมพูชาเองที่กลับไปประเทศก็ไม่ได้รู้สึกสะดวกสบายจริงตามที่ผู้นำกล่าวอ้างนะฮะขณะที่วันนี้กลับมาอีกชุดหนึ่งดราม่าแอดริกลงภาพเอาไว้อันนี้ก็พูดกันตามตรงหลักมนุษยธรรมถ้าเป็นจริงก็น่าสงสารเขาเหมือนกันเพราะครอบครัวของผู้ที่สูญหายเห็นบอกว่าต้องทำบุญโดยที่ยังไม่ได้รับศพนะฮะเปิดภาพขึ้นมาให้ดูก่อนโดยทางดราม่าแอดริกเนี่ยบอกว่าญาติของทหารเขมรกำลังรวมตัวกันนะครับจัดไว้อาลัยให้กับทหารเสียชีวิตในภาพเนี่ยกับฉากหลังดูรูปเต็มๆเนี่ยฮะคุณผู้ชมยังไงก็เกิน5คนนะฮะนี่ฮะ
อืม
แล้วคำถามก็คือทำไมทางด้านของมาลีแถลงหรือไม่พลโทมารีหรือนางมารีได้บอกไหมว่าเขมรตายได้เท่าไหร่
อืม
ทหารตายกี่คนและนี่ยังไม่นับรวมเดี๋ยวช่วงหน้าเรื่องกลิ่นศพนะฮะเห็นบอกว่าตอนนี้มันรุนแรงถึงขนาดที่ทหารบางคนคุยกับช่อง8เลยว่า ไม่ไหวแล้วนะข้าวกินไม่ลงอธิปไตยก็ต้องรักษาแต่กลิ่นศพเนี่ยมันแรงมากๆและถ้าดูจากที่ดราม่าแอดดิตลงกัมพูชายังไม่ยอมพูดความจริงว่าลูกหลานบ้านเขาตายกี่คนจากการไปเป็นทหารรบและสุดท้ายญาติๆก็ต้องมาประกาศตามหา คุณผู้ชมครับและล่าสุดเนี่ยนะฮะอย่างที่ดราม่าแอดดิกเขาลงเอาไว้ว่าทางฝั่งกัมพูชาเองเนี่ยดูเหมือนกับเขาจะไม่แจ้งตัวเลขเลยว่าทหารของเขาเนี่ยตายจริงๆเนี่ยจำนวนเท่าไหร่แล้วอย่างเมื่อวานเนี่ยที่ทางด้านของอดีตทหารหลายๆท่านวิเคราะห์ของบ้านเราที่กำลังสงสัยว่าทหารเขาน่าจะตายเนี่ยไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
2,000 คนซ้ายมือนี่คือภาพที่มีการทำบุญเนี่ยนะครับและให้กับทหารที่ตายที่ดราม่าแอดดิกลงมาเผยแพร่แล้วก็บอกว่าถ้าดูจากจำนวนเนี่ยเกิน5คน ขณะที่มาลีเองก็ยังแถลงยอดน้อยในทุกๆวันส่วนขวามือก็คือภาพเหล่าทหารเนี่ยนะฮะซึ่งมีการสูญหายและยังไม่ได้กลับบ้านจึงไม่ต้องแปลกใจทำไมเขมรเนี่ยชาวบ้านตอนนี้เริ่มสะท้อนไปแล้วว่าของบ้านเราเนี่ยถึงได้รับเงินเยียวยาจำนวนมากผิดกับบ้านเขาเพราะอย่างบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นพี่น้องประชาชนของบ้านเราเนี่ยคือ8ล้านทหารตำรวจนี่คือ10ล้านนะครับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยคุณผู้ชมฮะประชาชนเนี่ย800,000ทหารตำรวจเนี่ยก็คือ1ล้านก็คือไล่เรียงกันไปเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นบ้านเขาเนี่ยยังไม่มีจำนวนออกมาเลยว่าถ้าตายจะได้เท่าไหร่ขณะเดียวกันวันนี้คุณผู้ชมครับก็น่าสนใจเพราะวันนี้เมื่อตัวเลขของเขมรเนี่ยยังไม่ยอมเปิดเผย
ค่ะ
แต่ย้อนกลับไปดูภาพศพทหารเขมรที่ตายเกลื่อนเลยเนี่ยนะฮะอย่างที่เราได้ประมวลให้ดูคือมันก็น่าสนใจตรงที่ว่าวันนี้ เหล่าบรรดาคนเขมรผมก็เข้าใจนะว่าบ้านเขาเนี่ยทีมงานเปิดภาพศพทหารเขมรที่ตายตามจุดต่างๆขึ้นมาเลยครับ มันมีหลายภาพเอาขึ้นมาร้อยเรียงหน่อยสิฮะ เพราะประเด็นเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยที่เรานำเสนอเองเนี่ยนะหลายพื้นที่ที่ทางชาวบ้านส่งรูปมาให้ดูว่าทหารแนวหน้าเนี่ยเขาไปเจอว่าทหารเขมรเนี่ยตายเป็นจำนวนมากภาพอื่นๆอีกเนี่ยนะฮะที่นอนตายกัน10กว่าคนเนี่ยปรากฏว่าอย่างภาพเนี้ยหลายท่านคงเห็นแล้วแหละที่ปล่อยให้ศพเน่าหรือภาพ เจอไหมครับภาพนิ่งเมื่อวานเนี่ยฮะที่ตายกัน10กว่าคนน่ะที่นอนกองกันอยู่เนี่ยในจุดนี้ก็น่าสนใจเพราะกลายเป็นว่าทางฝั่งของเขมรดันออกมาเคลมบอกว่าจริงๆแล้วกลิ่นเหม็นที่คนไทยกำลังรายงานเขาอ้างว่าเป็นกลิ่นของทหารไทย โดยเบื้องต้นเนี่ยความเป็นจริงก็คือถ้าดูจากหลักฐานที่สื่อไทยกำลังนำเสนอก็เข้าใจว่าเขมรเขาก็คงไม่นำเสนอว่าทหารเขาตายเยอะสักเท่าไหร่และก็เข้าใจว่าสื่อเขมรก็ไม่กล้าแหยมกับฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตด้วยเพราะแน่นอนลูกสาวฮุนเซนก็คุมสื่ออยู่เพราะฉะนั้นอินฟูของเขมรก็เลยกำลังบอกว่ากลิ่นศพเน่ามันคือของฝั่งไทย แต่ภาพที่เราเห็นเนี่ยทั่วโลกแหมไม่รู้ทั่วโลกจะได้เห็นหรือเปล่าแต่คนไทยต้องได้เห็นมันคือทหารเขมร
ค่ะ
ที่ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตไม่สั่งให้เก็บศพคือล่าสุดอินฟูเขมรเนี่ยเขาลงเลยนะเขาบอกเนี่ยกลิ่นศพที่มันเหม็นแถวปราสาทตาควาย 100% ไม่ใช่ทหารเขมร แล้วที่ไอ้นอนตายเกลื่อนเนี่ยคือทีวีมันเปิดภาพไม่ได้นะฮะเพราะมันต้องเซ็นเซอร์ ชุดเนี่ยคือเครื่องแบบเขมรนะฮะแต่อินฟูกำลังบอกคือศพไทยซึ่งคนละเรื่องเลยไหนมีเสียงด้วยใช่ไหมของอินฟูคนนี้
ไม่ใช่กลิ่นของทหารเห็นไอ้ออมันบอกว่านะที่ปราสาทตากระเบยอ่ะ มันบอกว่า ตอนนี้คือมีกลิ่นนี่แรงมากนะกลิ่นน่ะ กลิ่นศพกลิ่นเหม็นนะ ถ้าเป็นปราสาทตาควายถ้าเป็นปราสาทตากระใบเนี่ยคือชัดเจน 100% นะ ไม่ใช่กลิ่นของทหารเขมรแต่เป็นกลิ่นของทหารพวกมึงเองนะถ้าเป็นตรงนั้นนี่ชัดเจนเลยเพราะว่าพวกมึงไม่กล้าเข้ามา เยอะแยะนะเป็นระนาดเลยนะ ตั้งแต่วันแรกเลยนะวันแรกปะทะเลยนะ คือไม่กล้าเข้ามาเก็บกันกูไม่รู้ว่ากลัวอะไรก็กูก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ คงจะกลัวกลับกลัวอะไรมั่งนะ ก็คือ ปราสาทตาควายไอ้ตากระใบแล้วก็อีกหลายที่นะก็เป็น นั่นแหละก็เป็นของมึงนั่นแหละไอ้ที่แบบโยนมาให้เขมรนะ รับความจริงกันซะบ้างสิวะนะเข้าไปเก็บด้วยนะ ถ้าไม่กล้ายังไงมันก็ประสานทหารกัมพูชาไปเนาะ นะรีบๆมาเก็บกันด้วยนะ
มึงอะต้องเลิกใช้ภาษากูก่อน อันนี้ไม่ได้พูดหยาบนะแต่มึงนะใช้ภาษากูณขณะนี้ที่กำลังพูดอยู่เนี่ยนะฮะแล้วประเด็นก็คือล่าสุดเขาบอกอย่างนี้ถูกป่ะว่าเนี่ย คือถ้ามึงเก็บไม่ได้กำลังเย้ยคนไทยถ้ามึงเก็บไม่ได้มึงบอกทหารกูให้มาเก็บศพ อยากนี่ไม่ได้พูดไม่เพราะนะกสทช.ครับผมพูดเนี่ยตอบโต้กับเขา กูมึงก็คงไม่ได้หยาบอะไรหรอกเพราะละครหยาบยิ่งกว่านี้อีกถูกไหมฮะคือเมื่อเขาบอกว่าคนไทยอย่างเราเนี่ยถ้าไม่ยอมเก็บศพทหารไทยให้ใช้ทหารเขมร อยากรู้ไหมทหารไทยบอกว่าอะไรล่าสุดทหารไทยบอกเลยว่า เอาจริงนะวันนี้เขากำลังพูดถึงปราสาทตาควายเนี่ยนะฮะอันนี้ภาษาเขาพูดนะเสียงยังไม่ชัดเลยตาควายเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น ใช้ภาษามึงก่อนอย่าเพิ่งมาเอาภาษากูมาพูด ล่าสุดตาควายเนี่ยนะฮะที่เขาพูดนะเมื่อกี้เห็นใช่ไหมทีมงานดันเสียงขึ้นมาเลยดิเขาบอกให้เรา
เขมร
เขากุข่าวขึ้นมา
นะ รับความจริงกันซะบ้างสิวะ
อันนี้แล้วคราวนี้เปิดศพทหารเขาที่นอนตาย10
นะ เขาไปเก็บด้วยนะ
กว่าคนให้ดูหน่อยดิ
ถ้าไม่กล้ายังไงมันก็ประสานทหารกัมพูชาไปเนาะ
คือมุมหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะบอกว่า ทหารเราเนี่ยคุณผู้ชมฮะณวันนี้บางส่วนผมต้องขออนุญาตเบอร์หน้าเขานะ
นะ รีบๆมาเก็บกันด้วยนะ เป็นของพวกมึงแน่นอนนะไม่ใช่ของฝั่งนี้
คือมุมหนึ่งทหารเนี่ยเริ่มอัดคลิปแล้วของบ้านเรา
อืม ค่ะ
แล้วก็บอกว่าปราสาทตาควายเนี่ยนะฮะ
แค่ในออมันบอกว่านะที่ปราสาทตา
ค่ะ
ตามสำเนียงเขาเนี่ย
กระเวง
พูดก็ไม่ชัดเนี่ยนะฮะพูดให้ฟังเขาต้องเรียกปราสาทตาควาย
มันบอกว่า ตอนนี้คือ มีกลิ่นเนี่ยแรงมากนะ
นี่
กลิ่น
ปรากฏทหารไทยเลยอัดมาบอกว่า
ศพกลิ่นเหม็น ถ้าเป็นปราสาทตาควายถ้าเป็นปราสาทตากระเวง
จริงๆแล้ววันนี้ที่ตาควายทีมงานเอาภาพทหารเขมรที่ติดอยู่ในตัวปราสาทมาหรือเปล่าเอาขึ้นมาพูดตามที่ผมบอกด้วยนะฮะเอาประกอบภาพให้ตรงกันหน่อย ประเด็นคือณวันนี้ทหารที่ติดอยู่ในปราสาทตาควายออกไม่ได้เพราะตัวเองดันทะลึ่งวางทุ่นระเบิดแล้วเห็นบอกมีบางส่วนกำลังจะอดตายตะโกนบอกทหารไทยบอกทหารไทยส่งอาหารให้หน่อย
ค่ะ อืม
ทหารไทยก็เลยอัดคลิปเหมือนประมาณว่าอันนั้นข้าศึกและจะให้ส่งอาหารได้ยังไงเอาฟังทหารไทยเขาพูดบ้างฮะ
อะไรนะเป็นตอนนี้วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่านะเรื่องปราสาทตาควายคือจริงๆเนี่ยเรายึดได้นะหลายคนเนี่ยยังสงสัยอยู่ว่าเรายึดได้จริงหรือเปล่าจริงๆอ่ะทหารอ่ะเขารู้กันว่าเรายึดได้ ด้วยหลัก มนุษยธรรมเนี่ยก็คือเราเนี่ยถอยมา500 เมตรเพื่อ ให้ เขาเนี่ยฟังเขาไม่เห็นเนี่ยได้เข้ามาเก็บศพเพื่อจะไปทำพิธีทางศาสนาแต่เขาทำอะไรรู้ไหม เขาไม่เก็บ ดันเอาศพอะเป็นไอ้เรื่องอะไรนะเป็น ไอ้พิษชีวภาพอะแล้วก็ให้เราไม่เห็น แล้วที่เขาทำคืออะไรรู้ไหม เขา เข้ามายึดปราสาทตาควายไม่ได้มาเก็บศพแล้วก็วางทุ่นไว้ทั้งหมดทั้งรอบแล้วก็ไม่ให้เราเข้าไป เราเข้าไม่ได้แต่จริงๆอะเรารู้กันก็คือเราได้พื้นที่นี้ แล้วเหตุที่เกิดขึ้นอะไรรู้ไหมตอนเนี้ย คือมันไม่มีอะไรกินครับ แล้วมันก็ออกไม่ได้ไอคนที่วางก็ไปไหนไม่รู้ส่วนไอคนที่อยู่ก็ไปหาอะไรกินไม่ได้ร้องเรียกให้ทหารไทยตะโกนให้ทหารไทยเข้าไปช่วย อ่ะ คืออะไรผมอยากรู้ เออโห ยอมไป สวัสดีครับวันนี้
บิ๊กเกรียนเขาเอามาลงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แล้วจะให้เราไปช่วยได้ยังไงก็ในเมื่อเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นคุณวางทุ่นระเบิดเอาไว้ล่าสุดทหารเขมรเห็นบอกว่าหนักมากขึ้นเรื่อยๆหนักตรงที่อาการหนักเพจท่านเปาโพสต์ข้อความว่ายังไง
มีทหารกัมพูชาหลายรายเริ่มป่วยกระทันหันโดยไม่ทราบสาเหตุส่วนใหญ่อาการคือมีไข้สูงหนาวสั่นปวดหัวปวดเมื่อยตามตัวเจ็บคอไอ
เธอมองจอหน่อยจ้ะมองจอหน่อย
อ่ะ
ภาพมาหรือยัง
ภาพยังไม่มา
นี่ฮะขึ้นจอหน่อยสินี่
ค่ะท่านเปานะคะและนี่ก็โพสต์ภาพประกอบค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าอาการที่เจอเนี่ยคือเจ็บคอไออาเจียนท้องเสียและก็กระหายน้ำแพทย์โรงพยาบาลประจำอำเภอสำโรงได้ให้การรักษาตามอาการด้วยยาพาราเซตามอลแต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุโรคได้ขณะที่เครื่องมือทางการแพทย์ในพื้นที่ยังไม่เพียงพอ ล่าสุดแพทย์ทหารกัมพูชาคาดว่าอาจจะเป็นไข้มาลาเรียและเตรียมส่งทีมแพทย์จากพนมเปญลงพื้นที่พรุ่งนี้มีรายงานด้วยนะคะว่าข่าวนี้ถูกโพสต์แจ้งในกลุ่มข่าวท้องถิ่นของกัมพูชาแต่ถูกลบหลังจากโพสต์ไปได้4 นาทีค่ะ
นั่นก็หมายความว่าเวลาเขาเจ็บเขาป่วยห้ามลงข่าวห้ามเผยแพร่
นี่ค่ะ4 นาทีลบเลยนะคะ
และเห็นบอกว่าโดนมาเลเรียเล่นงานเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ก็คือทางด้านทหารกัมพูชาโดนไข้ป่าเล่นงาน
เนี่ย
แล้วก็ร่วงอย่างนี้เนี่ยนะฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นสภาพ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอีกภาพหนึ่งเนี่ย โดยเบื้องต้นประมวลเปิดขึ้นมาหลายๆภาพเนี่ยฮะให้ดูสภาพสักนิดหนึ่งเผื่อว่าอินฟูบ้านเขาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะจะได้เห็นสภาพว่ามันเกิดอะไรขึ้น ขณะเดียวกันเนี่ยอีกภาพหนึ่งเนี่ยนะฮะเพจอาร์มี่ลงเอาไว้บอกพลทหารกัมพูชาอายุ 83 พลทหารอายุ 83 ยังเอามารบอีกเหรอฮะเนี่ย
นี่
นี่ทำไม
กำลังกินข้าวกินอาหารกระป๋องใกล้กับฐานปฏิบัติการใกล้ชายแดนไทยค่ะและใส่ชุดทหารแบบนี้
นี่ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งสะท้อนให้เห็นทั้งสองมุมนะแน่นอนที่สุดเราก็ต้องสะท้อนมุมของเขาว่าเขาเกิดอะไรและเวลาเขากำลังกล่าวหาเราเราก็ต้องงัดหลักฐานว่าบ้านเขากำลังทรุดขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ
นี่ยังไม่นับรวมคนเขมรเนี่ยนะซึ่งอยู่ในประเทศไทยกำลังหนีตายกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
และบางคนไม่อยากจะกลับประเทศเพราะรู้ว่ากลับไปก็อดอยาก ขณะที่วันนี้คุณผู้ชมฮะ อีกภาพหนึ่งก็น่าสนใจกลับมาตรงนี้เมื่อกี้ไข้ป่าเล่นงานมังกรซ่อนตัวลงภาพล่าสุดเอาไว้เห็นบอกว่าเป็นหมอทหารกำลังปฐมพยาบาลก็คือกำลังพลของเขมรใช่ไหม
ได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกับทหารไทยนะคะเมื่อช่วงวันที่ 26 กรกฎาคมคุณผู้ชมซึ่งขณะนั้นยังมีเสียงปืนใหญ่ดังเป็นระยะด้วยนะคะ
ของ แล้วมันเทียม
ในเรือนะ
ในเรือ
บ้านนั่นแหละ đi kìa
น้ำก็หอม
Là đúng rồi.
เอ้ยไม่บ้านเอาคืน
Là đúng rồi. Bây giờ thì năm rồi.
นั่นก็หอมนี่ก็หวานnày
ครับคุณผู้ชมฮะก็แน่นอนเราก็ต้องยอมรับว่าก็มีคนของเราเจ็บด้วยแต่ขณะเดียวกันบ้านเราดูแลกันจะเป็นอย่างดีแต่บ้านเขาก็อย่างที่เห็นสภาพเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใช่
ศพตายอยู่ในสมรภูมิรบยังไม่ถูกเก็บเลยล่าสุดวันนี้สิ่งที่เขมรทำกับเราก็คือการทิ้งระเบิดมาที่บ้านเราอย่างที่บอกวันนี้ศรีสะเกษเนี่ยเก็บกู้กันยังไม่หมดเลยนะฮะวันนี้อีกจุดหนึ่งนาริศเนี่ยคุณผู้ชมฮะได้รับแจ้งคือเมื่อกี้นี่เป็นกำแพงบ้านจำได้ใช่ไหมอีกจุดหนึ่งเนี่ยเป็นจุดที่2ครับตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยเขาทราบมาว่าลูกระเบิดตกเข้าไปที่หมู่บ้านเป็นพื้นที่โนนสว่างไม่ไกลจากเขาพระวิหารแล้วเคสนี้น่าสนใจตรงไหนรู้ไหมระเบิดมันตกลงไปอยู่ในบ้านคุณผู้ชมฮะมันจะไม่เหมือนกับในสวนยางสวนนานะฮะเพราะถ้าในสวนยางเนี่ยเอาจริงคุณผู้ชมฮะปล่อยให้มันตูมโดยการเก็บกู้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่อันนี้ถ้าปล่อยให้มันตูมคือบ้านพังนะฮะคือล่าสุดวันนี้การเก็บกู้ค่อนข้างยากครับจึงมีการกันชาวบ้านออกไปนะฮะเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้แรงอัดระเบิด อาจจะทำลายล้างคนที่อยู่รอบข้างได้และบ้านอื่นๆจะเสียหายจนกระทั่งบ่าย 3:30 เจ้าหน้าที่ตัดสินใจเก็บกู้ด้วยวิธีการเสริมกระสอบทรายกันแรงกระแทกเนื่องจากไม่สามารถยกระเบิดดังกล่าวออกไปกู้ด้านนอกได้จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงการกู้ครั้งที่1ปรากฏว่าการกู้ครั้งที่1ไม่สำเร็จเนื่องจากยังมีวัตถุระเบิดหลงเหลือเดี๋ยวไปชมบรรยากาศตอนเก็บกู้ในจุดที่1กันใช่ไหม
รอบแรกค่ะ
ฮะเอาเพภาพกลับไปใหม่เสียงไก่ดังกว่าระเบิดอีกนะฮะนี่เอาเปิดเสียงด้วยฮะ ชมครับนี่ไก่มันดังกว่าระเบิดอีกนะฮะ ประเด็นก็คือว่านึกว่าสำเร็จจริงๆยังไม่สำเร็จนะฮะเพราะอะไร
เพราะว่ายังมีวัตถุระเบิดตกค้างค่ะก็เลยไปตรวจสอบพบว่าสามารถนำวัตถุระเบิดที่หลงเหลือไปทำลายด้านนอกนะคะคุณผู้ชม
ในทุ่งนา
ในทุ่งนาต้องย้ายที่ค่ะ
เพราะถ้ามันตูมหมดบ้านอาจจะแหลกทั้งหมดถูกไหมฮะแต่เขาต้องล้อมนี่ขอดูนาทีตอนอุ้มระเบิดหน่อยดิเราไม่เคยเห็นภาพแบบนี้เขาเสี่ยงมากนะอาบาลงให้หมดฮะอาบาลงให้หมด
ค่ะ โอ้ โอ้ โอ้
อันไหนอ่ะเขาประคองอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้คือระเบิดนะฮะ
ค่ะ
นี่หน่วยเก็บกู้เนี่ยคือท่านต้องเสียสละมาก
นี่ยังตกค้าง
คือเมื่อกี้ระเบิดไม่หมดเขาเรียกระเบิดไม่หมดเนี่ยนะฮะ
ใช่
นี่ แล้วใครเป็นคนขับรถล่ะเนี่ย นี่ อันนี้ให้ดูว่าความเสี่ยงของพี่น้องตำรวจนะฮะทหารเนี่ยไปรบให้พวกเราส่วนตำรวจเนี่ยก็มาช่วยเก็บกู้ นี่ คุณผู้ชมจะเห็นเลยอันนี้ต้องค่อยๆประคองหลังจากนั้นเนี่ยจะมีการเอาไปทำลายที่ทุ่งนาถูกไหม
ใช่ค่ะ
โดยมีการไปทำลายเดี๋ยวมีบรรยากาศนี่ฮะ อันนั้นคนเหรอที่นั่งข้างหลังหรือชุด
ใช่ใช่ค่ะ
นี่ฮะ นั่งไปยังไงอะ
ประคองไอ้
ประคองลูกระเบิดไปเนี่ยนะ ไหนขึ้นจอมอนิเตอร์ให้ผมดูใกล้ๆหน่อยดิตามองไม่ค่อยเห็น
เนี่ย
เนี่ยฮะ
เขาจะมีท่าประคองของเขา
อุ้ย นี่ และหลังจากนั้นโอ้โหนี่ฮะ คือเราเนี่ยไม่เคยเห็นภาพอย่างนี้เลยความเสียสละความเสี่ยงชีวิตของพี่น้องตำรวจ คนประคองนี่ใส่ครอบคลุมคนเดินใกล้นี่ ไม่มีอะไรใส่เลยเนี่ยนะอันนี้ด้วยความเป็นห่วง นี่ และหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
ค่ะหลังจากนั้นนะคะพอมาถึงพื้นที่โล่งค่ะทำวัตถุระเบิดครั้งนี้เป็นรอบที่2ได้สำเร็จค่ะ
ดูนะฮะ
เข้าที่กำบัง จุดระเบิดเข้าที่กำบัง จุดระเบิดเข้าที่กำบัง 3 2 1
แรงมาก เดี๋ยวลองเปิดลูกระเบิดลูกนี้กับลูกที่บ้านเอามาเป็น2จอได้ไหมแล้วเทียบนาทีระเบิดให้ดูพร้อมกัน แสดงว่าลูกระเบิดที่บ้านยังระเบิดไม่หมด
ค่ะ
จึงต้องหิ้วมาไว้กลางทุ่งนา
ใช่
และดูเวลามาระเบิดพร้อมกันนะฮะ นี่ขนาดที่บ้านกันแล้วยังระเบิด นี่เพราะฉะนั้นนี่คือ2จุดนะฮะเจ้าของบ้านคือคุณปราณีแกว่ายังไงบ้าง
แกบอกนะคะก่อนเกิดเหตุตัวเองเนี่ยออกไปรับหลานที่โรงเรียนค่ะมารู้อีกทีผู้ใหญ่บ้านโทรมาบอกว่าปืนใหญ่ตกใส่บ้านกลับมาดูเนี่ยตกใจมากเลยนะคะ
ตัดภาพไปหน่อยสิฮะ
เนี่ยแต่พอเจ้าหน้าที่กู้แล้วก็สบายใจค่ะ
ญาติไปหาบ่ทันอ่ะอีหยังก็บ่เก็บเอา วันที่24ของมื้อแรกเลยจ้ะ
ตอนนั้นทำอะไรอยู่
ตอนนั้นออกจากบ้านไปหาหลานอยู่กลวเลยจ้ะประมาณ 4-5 โมงเช้านี่แหละจ้ะ
ป้ามารู้ได้ยังไงฮะว่าระเบิดลงบ้าน
ผู้นำเพิ่นโทรไปบอก
ครับ
พากันเข้าศูนย์เพิ่นโทรเขาไปบอกว่าปืนลงบ้านนั่นนะก็ตกใจนะ
คือมันทำลายหรือยังครับมันยังไม่ทำลายมันไม่ทำงานเหรอมันตกอย่างเดียว
ตกอย่างเดียวมันบ่ทำงานกลับเขามาเพิ่นต้องการอันให้เขามา เจ้าของบ้านเขามานะ
เป็นยังไงบ้างครับเจ้าหน้าที่เขาพยายามเก็บกู้ก็รู้สึกสบายใจขึ้น
ก็สบายใจอยู่ก็ถ้ารอมึงมาเพื่อจะเอาออกแบบใดอย่างแต่เขาของก็เอาออกแต่เอาออกได้มอนอันนั้นก็ เอาใส่ห้องไว้นั่นนะจ๊ะ
แต่ของมีค่า บางอย่างก็ยังไม่ได้ออกมา
แม่นจ้ะเพราะว่าบ่กล้าเข้าไปเอกสารก็เอาออกไปแล้วล่ะมาเอาออกไป
อยากให้หน่วยงานเขามาช่วยเยียวยาด้วยไหมครับเรื่องค่าเสียหายเรื่องซ่อมบ้าน
อยากให้มาจ้ะ เพราะว่าอยู่บ้านกับบ่มีรายได้อิหยังจ้ะวันที่24ของมื้อแรกเลยจ้ะ
คุณผู้ชมครับ